สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในแบบฝึกหัดของตอนที่สอง ในหัวข้อรูปทรงในสองและสามมิติค่ะ เนื่องมาจากว่าคณิตศาสตร์เป็นศาสตร์ที่เราต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจนะคะ แล้วก็ระยะเวลาในการฝึกฝนนะคะ เพื่อที่เราจะทำให้มันเกิดผลหรือว่าเราจะเข้าใจมากขึ้น ซึ่งเราอาจจะไม่ได้เห็นผลในเร็ววันนี้นะคะ ซึ่งไม่ต้องแปลกใจค่ะ แต่เราอาจจะได้ใช้ประโยชน์ในอนาคตก็เป็นได้นะคะ งั้นเรามาเริ่มฝึกฝนกันในแบบฝึกหัด นี้กันเลยนะคะ โดยเราจะ เริ่มจาก ง่ายๆก่อนนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครยังไม่เข้าใจในส่วนไหนนะคะ สามารถย้อนกลับไปดูคลิปตอนต้นก็ได้นะคะ เพื่อที่จะได้ทำความเข้าใจมากขึ้น หรือกดรีเพย์ดูถ้าเกิดว่าฟังไม่ทันนะคะ เราก็จะเริ่มจากโจทย์ข้อแรกนะคะ ก็คือจงหาพื้นที่ผิวของปริซึมมุมฉาก ซึ่งมีฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละ ยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ปริซึมนี้มีความสูงของปริซึมเท่ากับ ยี่สิบสี่ เซนติเมตร เริ่มแรกเราก็มาวาดรูปปริซึมกันก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะได้เห็นภาพมากขึ้น เราก็จะได้ปริซึมมุมฉากเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เรารู้ว่าฐานของปริซึมนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละ ยี่สิบ เซนติเมตร เราก็เอาตัวเลขนี้มาเขียนก่อน ก็คือ ยาวด้านละ ยี่สิบ เซนติเมตร นำมาเขียนได้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ความสูงของปริซึมเท่ากับ ยี่สิบสี่ เซนติเมตรนะคะ ก็คือ ยี่สิบสี่ เซนติเมตร แต่โจทย์ในข้อนี้เขาหา เขาต้องการหาพื้นที่ผิวของปริซึมมุมฉากนี้นะคะ ดังนั้นเราจึงทำการคลี่ พื้นที่ผิวนี้ออกมาให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะคะ เราจะคลี่ออกมาได้เป็น เราจะเอาพื้นที่ด้านนี้ด้านข้างก่อนนะคะ เราจะเรียกว่าด้านนี้เป็นด้านที่หนึ่ง ซึ่งเราจะเห็นว่าในปริซึมนี้มีทั้งหมดสี่ด้านนะคะ มีด้านหลังแล้วก็ ด้านซ้ายนี่อีกด้านหนึ่งนะคะ เมื่อเรานำมาวางประกอบกันก็จะมีพื้นที่ด้านที่หนึ่งหรือว่าด้านข้างนี้ทั้งหมดสี่หน้านะคะ เสร็จแล้วก็จะมีพื้นที่ ด้านนี้เราเรียกว่าด้านที่สองคือด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สองหน้านะคะ เราก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ ซึ่งเราก็จะเริ่มหาพื้นที่ผิวนะคะ โดยที่เริ่มแรกเราจะพิจารณาที่พื้นที่ของด้านที่หนึ่งก่อน ด้านที่หนึ่งนะคะ ก็คือด้านข้างนี้ ซึ่งด้านข้างนี้เรารู้ว่าความกว้างของด้านข้างเท่ากับ ยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ความยาวก็คือความสูงของปริซึมมุมฉากนี้ก็คือ ยี่สิบสี่ เซนติเมตรนะคะ ดังนั้นเราจะได้พื้นที่รูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก จากกว้างคูณยาวนะคะ เราก็แทนค่าไปกว้างเท่ากับ ยี่สิบ เซนติเมตร แล้วก็ยาว ยี่สิบสี่ เซนติเมตรนะคะ แล้วก็กดเครื่องคิดเลขตามดูนะคะว่าได้ตัวเลขเดียวกันหรือเปล่า ก็คือ สี่ร้อยแปดสิบ ตารางเซนติเมตรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหนึ่งเพียงด้านเดียวนะคะ ในทำนองเดียวกันเราก็มาหาพื้นที่ของด้านที่สองนะคะ ซึ่งพื้นที่ของด้านที่สองก็คือด้านบนแล้วก็ด้านล่างของปริซึมนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราบอกอยู่แล้วว่าฐานของปริซึมนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่ยาวด้านละ ยี่สิบ เซนติเมตร ดังนั้นในด้านที่สองเราก็จะได้ความยาวแล้วก็ความกว้างนะคะ เท่ากับ ยี่สิบ เซนติเมตรค่ะ ซึ่งเราจะได้พื้นที่ผิวของด้านที่สองเท่ากับกว้างคูณยาวนะคะ นั่นก็คือ ยี่สิบ คูณ ยี่สิบ ก็เท่ากับ สี่ร้อย ตารางเซนติเมตรนะคะ จากก่อนหน้านี้คะเราเราได้ทำการคลี่ปริซึมของมุมฉากนี้ออกมานะคะ เราก็ได้ด้านที่หนึ่งมาทั้งหมดสี่ด้านใช่ไหมคะ เราก็จะนำพื้นที่ของด้านที่หนึ่งมาคูณด้วยสี่ก็คือสี่ด้านนะคะ ก็จะได้เท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบ คูณสี่นะคะ นั่นก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ตารางเซนติเมตรนะคะ เราลองกดเครื่องคิดเลขตามดูนะคะ ว่าได้ตัวเลขตรงกันหรือเปล่าค่ะ แล้วก็จากที่เราคลี่ปริซึมมุมฉากเราได้พื้นที่ของด้านที่สองนะคะ ทั้งหมดสองด้านก็คือด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะคะ ดังนั้นเราจึงนำพื้นที่ของด้านที่สองที่เราหาได้ก่อนหน้านี้นะคะ มาคูณกับสอง นั่นก็คือ สี่ร้อยคูณสองนะคะ ก็เท่ากับ แปดร้อย ตารางเซนติเมตรค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ด้านข้างทั้งหมดสี่ด้าน แล้วก็ด้านบน ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะคะดังนั้นเราจึงได้พื้นที่ผิวของปริซึมมุมฉากนี้ทั้งหมด เท่ากับการเอาด้านข้างก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บวกกับด้านบนด้านล่างก็คือ แปดร้อย นะคะ ก็จะได้ว่าพื้นที่ผิวทั้งหมดเท่ากับ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ตารางเซนติเมตรค่ะ ต่อไปเราลองดูโจทย์อีกสักข้อหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ ในส่วนของพื้นที่ผิวของทรงกลมเท่ากับ หกร้อยสิบห้าจุดห้าห้า ตารางเซนติเมตรนะคะ ทรงกลมนี้มีรัศมียาวเท่าไหร่ถ้าในโจทย์กำหนดค่าพายเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ นะคะ ซึ่งถ้าเกิดเราไม่กำหนดค่าพายเราอาจจะคิดว่าพายนี้เท่ากับ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด หรือเปล่า แต่ว่าในที่นี้เขากำหนดมาแล้วเราก็ต้องใช้ตามเขานะคะ โดยที่เรามาดูกันก่อนว่าโจทย์ให้อะไรเรามาบ้าง ก็คือโจทย์บอกพื้นที่ผิวของทรงกลมเท่ากับ หกร้อยสิบห้าจุดห้าห้า ตารางเซนติเมตร แล้วก็ค่าพายเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ ดังนั้น จากที่เราดูพื้นที่ผิวนะคะ เราก็จากสูตรของพื้นที่ผิวเท่ากับ สี่ พาย r กำลังสอง แล้วก็แทนค่า หกร้อยสิบห้าจุดห้าห้า ในส่วนของพื้นที่ผิวของทรงกลมนะคะ แล้วก็ค่าสี่ เลขสี่นี่ก็ดึงลงมาเลยค่ะ แล้วก็ค่าพายเราก็แทนค่าเป็น สามจุดหนึ่งสี่ นะคะ แล้วก็ r กำลังสอง ตอนนี้เรายังไม่ทราบ แล้วก็ค้างไว้ให้เป็น ตัวเดิมก็คือ r กำลังสอง แล้วก็ซึ่งมันพอดีว่าทรงกลมนี้เขาต้องการ หารัศมีพอดีนะคะ ดังนั้นเราจึงจะย้ายข้างก้อนนี้ทั้งก้อนนะคะ ไปฝั่งซ้าย และเนื่องจากว่ามันคูณกันอยู่ เราก็จะย้ายเป็น หารนะคะ ดังนั้นเราจะได้ว่า r กำลังสองเท่ากับ หกร้อยสิบห้าจุดห้าห้า หารด้วย สี่ คูณ สามจุดหนึ่งสี่ นะคะ แล้วเราก็มาลองกดเครื่องคิดเลขตามกันดูนะคะ ว่าได้เท่ากับเท่าไหร่ หกร้อยสิบห้าจุดห้าห้า แล้วก็คูณ เอ่อ ขอโทษค่ะ หาร แล้วก็ วงเล็บเปิดเนื่องมาจากว่าสองอันนี้มันคูณกันอยู่นะคะ ก็คือ สี่ คูณกับ สาม จุดหนึ่งสี่ แล้วก็อย่าลืมวงเล็บปิดนะคะ ซึ่ง สิบสองจุดห้าหก คือ สี่ คูณกับ สามจุดหนึ่งสี่ แล้วพอเรากดเครื่องหมายเท่ากับนะคะ มันก็จะกลายเป็นคำตอบทั้งก้อน ดังนั้นเราจะได้ว่า r กำลังสองในที่นี้เท่ากับ สี่สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์แปดเจ็ดห้าแปด ในที่นี้เราเอาทศนิยมมาทั้งหมด หก ตำแหน่งนะคะ แต่ว่าอย่าลืมว่าโจทย์ในที่นี้ถามรัศมียาวเท่าไหร่ รัศมีในที่นี้ก็คือ r อย่างเดียวนะคะ แต่ว่าเรารู้ r กำลังสอง ดังนั้นเราจึงจะทำการถอด square root หรือว่าหารากที่สองของ r กำลังสองนะคะ ดังนั้นรัศมีจะเท่ากับ รากที่สองของ r กำลังสอง หรือ r กำลังสองที่เราหาได้ก่อนหน้านี้ก็คือ สี่สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์แปดเจ็ดห้าแปด หรือว่าเป็นอย่างในเครื่องคิดเลขแสดงนี้นะคะ ซึ่งเราจะหาค่าโดยการที่เราจะกดเครื่องหมายรากที่สองก็คือปุ่มนี้นะคะ พอเรากดปุ๊บเราก็ไม่ต้อง กดเท่ากับเลย มันก็จะขึ้นมาเลยว่า รากที่สองของก้อนนี้เท่ากับ เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หกสองห้าห้าสี่ศูนย์ ตามนี้เลยนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้ แต่เราเห็นว่าหลังจุดทศนิยมนะคะ มันเป็นศูนย์ ศูนย์ไปเยอะ ซึ่งมันมีค่าน้อยมากๆ ดังนั้นเราจึงประมาณค่าได้ว่าทรงกลมนี้มีรัศมียาวประมาณ เจ็ด เซนติเมตรนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างที่เราน่าจะได้พบเห็นกันง่ายขึ้นนะคะ นั่นก็คือแบมแบมต้องการขนของย้ายบ้านนะคะ โดยการที่ทำการขนส่งโดยตู้คอนเทนเนอร์ โดยที่แบมแบมเลือกใช้ตู้ที่มีขนาดความกว้าง สองจุดสาม เมตร ยาว สิบสองจุดศูนย์สาม เมตร แล้วก็สูง สองจุดสามแปด เมตรนะคะ แบมแบมจะบรรจุของส่งกลับได้ปริมาตรมากที่สุดเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นนี่เป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราน่าจะได้พบเห็นในชีวิตประจำวันอาจจะเป็นการขนส่งสินค้าผ่านตู้คอนเทนเนอร์ เราก็สามารถนำโจทย์ข้อนี้ไปประยุกต์ใช้ก็ได้ค่ะว่าในตู้คอนเทนเนอร์หนึ่งจะสามารถบรรจุได้ปริมาตรมากที่สุดเท่าไหร่นะคะ โดยเริ่มแรกเราก็จะมาลองวาดก่อนนะคะ ว่าตู้คอนเทนเนอร์นี้ที่โจทย์ให้มาเรารู้อะไรบ้าง จากที่โจทย์ให้มาเรารู้ว่าความกว้างของตู้คอนเทนเนอร์นี้เท่ากับ สองจุดสาม เมตรนะคะ ดังนั้นเราเขียนเลยค่ะว่าความกว้างของตู้คอนเทนเนอร์เท่ากับ สองจุดสาม เมตรนะคะ แล้วก็ความยาวของตู้คอนเทนเนอร์เท่ากับ สิบสองจุดศูนย์สาม เมตร เราก็มาเขียนความยาวของตู้คอนเทนเนอร์เท่ากับ สิบสองจุดสาม เมตรนะคะ แล้วก็ความสูงที่เราทราบก็คือ สองจุดสามแปด เมตร ดังนั้นเราก็รู้แล้วทั้งความกว้าง ความยาว แล้วก็ความสูงของตู้คอนเทนเนอร์นี้นะคะ จากที่เราทราบแล้วนะคะว่าโจทย์ต้องการหาปริมาตรที่มากที่สุดที่ตู้คอนเทนเนอร์นี้บรรจุได้นะคะ ซึ่งตู้คอนเทนเนอร์นี้มีลักษณะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ดังนั้นจากสูตรของปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เท่ากับความกว้างคูณความยาวคูณความสูงนะคะ เราก็แทนค่าข้อมูลที่เราได้ก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือ กว้างเท่ากับ สองจุดสาม เมตร ยาว สิบสองจุดศูนย์สาม เมตร แล้วก็สูง สองจุดสามแปด เมตรนะคะ เราก็จะมากดเครื่องคิดเลขกันนะคะ สองจุดสาม คูณ สิบสองจุดสาม นะคะ จุดศูนย์สาม นะคะ แล้วก็คูณ สองจุดสามแปด ค่ะ แล้วก็กดเครื่องหมายเท่ากับ เราก็จะได้ว่าปริมาตรของตู้คอนเทนเนอร์นี้เท่ากับ หกสิบห้าจุดแปดห้าสองสองสอง ลูกบาศก์เมตรนะคะ หรือว่าในที่นี้เราจะคิดทศนิยมแค่สองตำแหน่งก็คือ หกสิบห้าจุดแปดห้า ลูกบาศก์เมตรค่ะ ต่อไปก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่เราน่าจะได้พบเห็นกันมากขึ้น แล้วก็ใกล้ตัวเรามากขึ้นนะคะ เนื่องมาจากว่าเรามีการสั่งซื้อของทางออนไลน์ มีการค้าขายกันทางออนไลน์ แล้วก็อาชีพแม่ค้าออนไลน์ก็เป็นอาชีพที่เราพบเห็นได้มากในปัจจุบันนี้นะคะ ตัวอย่างเช่น เจ๊พิมพ์เป็นแม่ค้าออนไลน์ขายขนมผ่านทาง Facebook ซึ่งเจ๊พิมพ์ต้องการส่งขนมที่บรรจุอยู่ในกระปุกทรงกระบอกนะคะ ผ่านทางไปรษณีย์ที่กระปุกขนมนี้มีเส้นผ่าศูนย์กลางของกระปุกเท่ากับ แปดจุดห้า เซนติเมตร แล้วก็มีความสูงเท่ากับ ยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ ซึ่งเจ๊พิมพ์ได้ทำการสั่งซื้อกล่องพัสดุออนไลน์นะคะ ที่มีเหลืออยู่ขนาดเดียว นั่นก็คือกล่องแบบชอชิงนะคะ ซึ่งถ้าเกิดเราเคยเข้าไปในไปรษณีย์เราก็จะเห็นว่าในไปรษณีย์ไทยนะคะ เขาจะมีกล่องพัสดุที่มีให้เลือกอยู่หลายแบบนะคะ กอไก่ ขอไข่ คอควาย งองู จอจาน ชอชิงนะคะ ซึ่งตอนนี้เจ๊พิมพ์สามารถเลือกได้แค่แบบเดียว เพราะว่าในร้านค้าที่เจ๊พิมพ์เข้าไปซื้อมีเหลืออยู่แบบเดียวก็คือแบบชอชิงนะคะ ซึ่งแบบชอชิงนี้มีความกว้าง สามสิบ เซนติเมตร ยาว สี่สิบห้า เซนติเมตร แล้วก็สูง ยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ ดังนั้นเจ๊พิมพ์จะสามารถบรรจุขนมได้มากที่สุดกี่กระปุกต่อกล่องนะคะ ในการขนส่งให้ลูกค้า ในการส่งไปรษณีย์ให้ลูกค้า เจ๊พิมพ์จะบรรจุได้มากที่สุดกี่กล่อง กี่กระปุกต่อกล่องนะคะ อย่างหนึ่งที่เราสังเกตได้นะคะ ก็คือกระปุกขนมกับกล่องพัสดุนะคะ มีความสูงเท่ากัน นั่นก็คือ ยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ ดังนั้นเราจะพิจารณาแค่ส่วนฐานของกล่องพัสดุ แล้วก็ส่วนฐานของกระปุกขนมนะคะ โดยเริ่มแรกเรามาวาดรูปก่อนนะคะว่าโจทย์เขาให้อะไรมาบ้างนะคะ ซึ่งตอนนี้เรารู้ว่ามีกล่องพัสดุ มีพื้นที่ฐานที่มีความกว้างเท่ากับ สามสิบ เซนติเมตรนะคะ แล้วก็มีความยาวเท่ากับ สี่สิบห้า เซนติเมตรค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาดูกันว่าเจ๊พิมพ์จะจัดเรียงขนมแบบไหนดีนะคะ ถ้าเกิดเจ๊พิมพ์เลือกจัดเรียงขนมแบบเป็นซี่ฟันปลากันแบบนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่าพื้นที่ด้านข้างของกล่องพัสดุก็ยังมีพื้นที่เหลือนะคะ ดังนั้นเราจะสร้างบล็อกขึ้นมานะคะ เป็นบล็อกรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่ ที่เป็นการ วางอาณาเขตของ กระปุกขนมนี้นะคะ เราก็เอามาต่อต่อกัน เราก็จะ ได้ว่าจากเส้นผ่าศูนย์กลางของกระปุกขนมนะคะ เท่ากับ แปดจุดห้า เซนติเมตร ดังนั้นเราจะได้บล็อกสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เอามาครอบกระปุกขนมนี้มีด้าน กว้างด้านละ แปดจุดห้า เซนติเมตรนะคะ ต่อไปเราก็ จะมาหาพื้นที่ฐานของกล่องพัสดุนะคะ เนื่องมาจากว่าก่อนหน้านี้ที่เรา เห็นแล้วว่าความสูงของกล่อง พัสดุกับกระปุกขนมนี้เท่ากันนะคะ ดังนั้นเราจึงจะพิจารณาแค่ส่วนฐานนะคะ เราก็ได้ว่าพื้นที่ฐานของรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เนื่องมาจากว่าพัสดุ กล่องพัสดุนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ดังนั้น เราจึงได้พื้นที่เท่ากับกว้างคูณยาวนะคะ แทนค่าตัวเลขลงไปก็จะได้เป็น สามสิบ คูณ สี่สิบห้า นะคะ เท่ากับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ตารางเซนติเมตรนะคะ เรามาลองกดเครื่องคิดเลขตามนะคะว่าเราได้ตัวเลขเหมือนกันหรือเปล่า นะคะ เราก็จะได้ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ตารางเซนติเมตร ก่อนหน้านี้เราได้พื้นที่ฐานของ กล่องพัสดุไปแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาหาพื้นที่ฐานของกระปุกขนมนะคะ ซึ่งอย่าลืมว่าในที่นี้เราได้สร้างสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่ขึ้นมาครอบกระปุกขนมไว้นะคะ เพื่อที่จะได้นำมาเรียงๆต่อกันวางต่อกันได้ให้เหลือพื้นที่น้อยที่สุดนะคะ ดังนั้น พื้นที่ของกระปุกขนมก็คือความกว้างคูณความยาวนะคะ ซึ่งในที่นี้เราพิจารณาที่สี่เหลี่ยมที่คลุม แล้วก็สี่เหลี่ยมนี้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ดังนั้นความกว้างและความยาวจึงเท่ากันนะคะ นั่นก็คือ แปดจุดห้า คูณ แปดจุดห้า นะคะ นะเราก็มากดเครื่องคิดเลขเพื่อหาคำตอบกันนะคะ เราสามารถหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดตามได้เลยนะคะ นั่นก็คือ แปดจุดห้า คูณ แปดจุดห้า เท่ากับ เจ็ดสิบสองจุดสองห้า ตารางเซนติเมตรนะคะ ดังนั้นจะสามารถบรรจุขนมได้ทั้งหมด กี่กระปุกนะคะ ต่อหนึ่งกล่อง นั่นก็คือเอาพื้นที่กล่องพัสดุนะคะ หารด้วยพื้นที่ของกระปุกขนมนะคะ นั่นก็คือแทนค่าจากที่เราหาได้จากก่อนหน้านี้ก็คือ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ หารด้วย เจ็ดสิบสองจุดสองห้า นะคะ ซึ่งเมื่อกดเครื่องคิดเลขก็จะได้เท่ากับ สิบแปดจุดหกเก้า นะคะ หรือว่าประมาณ สิบแปด กระปุกต่อกล่องนะคะ เพราะอย่าลืมว่าส่วนที่เกินมาจุดหกเก้านี้เราไม่สามารถผ่าครึ่งกระปุกขนมแล้วยัดใส่ได้นะคะ ดังนั้น ได้มากที่สุดก็คือ สิบแปด กระปุกนะคะ แล้วก็ลองกดเรื่องเครื่องเครื่องคิดเลขตามนะคะว่าในที่นี้คิดเลขถูกหรือเปล่า หนึ่งสามห้าศูนย์ หารด้วย เจ็ดสิบสองจุดสองห้า นะคะ เท่ากับ สิบแปดจุดหกแปด นะคะ ซึ่งในที่นี้เราก็ปัดเลขนะคะ ต่อไปก็มาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ เราน่าจะเห็นภาพการใช้งานกันมากขึ้นนะคะ ตัวอย่างเช่น เลขาคิมได้รับมรดกที่ดินมาจากพ่อแม่ จากโฉนดที่ดินทำให้ทราบว่าที่ดินที่เลขาคิมได้รับนี้มีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ที่มีความกว้าง ยี่สิบ เซนติเมตร ยาว ห้าสิบห้า เซนติเมตร ในมาตราส่วน หนึ่งต่อสองพัน นะคะ ซึ่งกว้าง ยี่สิบ เซน แล้วก็ยาว ห้าสิบห้า เซนติเมตร นี่คืออยู่ในโฉนดที่ดินนะคะ ซึ่งเลขาคิมสนใจธุรกิจปลูกหญ้าเลี้ยงวัวที่กำลังเป็นที่ต้องการสำหรับวัวโคขุนนะคะ ดังนั้นเลขาคิมต้องการล้อมรั้วลวดหนามเพื่อแสดงอาณาเขตแล้วก็ป้องกันไม่ให้มีผู้อื่นมาขโมยหญ้าที่ตัวเองกำลังจะปลูกนะคะ โดยเพื่อความมั่นใจเลขาคิมจึงต้องการล้อมรั้วลวดหนามรอบที่ดินสองชั้น ดังนั้นเลขาคิมต้องเตรียมเงินในการลงทุนสำหรับซื้อลวดหนามยาวอย่างน้อยกี่ม้วนนะคะ แล้วก็ใช้เงินประมาณกี่บาท ถ้าราคาลวดหนามที่ขายตามท้องตลาดที่ยาวม้วนละ สามสิบสอง เมตรนี้ราคา หนึ่งร้อยหกสิบ บาท แล้วก็จากมาตราส่วน หนึ่งต่อสองพัน นี้นะคะ ก็คือวัดในโฉนดที่ดินได้ หนึ่ง มิลลิเมตร จะเท่ากับขนาดที่ดินจริง สอง เมตรนะคะ เริ่มแรกเราก็จะมาพิจารณานะคะ แปลงหน่วยจากในโฉนดที่ดินให้เป็นที่ดินจริงก่อนนะคะ ก็คือจากที่เราทราบว่าความกว้างของที่ดินเท่ากับ ยี่สิบ เซนติเมตร แต่ว่าหน่วยที่เขาให้มาคือมิลลิเมตร เราจึงต้องแปลงก่อนนะคะ จากเซนติเมตรให้เป็นมิลลิเมตร นั่นคือ ยี่สิบ เซนติเมตร เท่ากับ สองร้อย มิลลิเมตรนะคะ แล้วก็จาก หนึ่ง มิลลิเมตร เท่ากับขนาดที่ดินจริง สอง เมตรนะคะ ก็คือนำ สองร้อย คูณกับ สอง ก็เท่ากับ สี่ร้อย เมตรนะคะ ในทำนองเดียวกันนะคะ ความยาวของที่ดินในโฉนดที่ดินเท่ากับ ห้าสิบห้า เซนติเมตร หรือแปลงเป็นหน่วยมิลลิเมตร ก็คือ ห้าร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรนะคะ เราก็จะได้ว่าในขณะที่ดินจริงของเลขาคิมนี้ ยาว ห้าร้อยห้าสิบ คูณ สอง ก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตรนะคะ เพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นนะคะ นี่คือที่ดินที่เลขาคิมได้รับ ก็คือมีความกว้าง สี่ร้อย เมตร แล้วก็ยาว หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตรค่ะ แล้วก็เลขาคิมต้องการที่จะล้อมรั้วลวดหนามนะคะ รอบที่ดินของตัวเอง ดังนั้นเราจะมาพิจารณาพื้นที่รอบที่ดินของเลขาคิมก่อนนะคะ ว่าในหนึ่งรอบนี้มี ความยาวเท่ากับเท่าไหร่นะคะ โดยเนื่องมาจากว่านี่เป็นที่ดินรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ดังนั้นความยาวรอบรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือ สอง คูณกว้างบวกยาวนะคะ ดังนั้นเราจึงแทนค่าไปเลยว่าความกว้างที่ดินในที่นี้ก็คือ สี่ร้อย แล้วก็ความยาวของที่ดินของเลขาคิมก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะคะ เราจึงได้ว่า สอง คูณ สี่ร้อย บวก หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะคะ เราจึงทำการบวกในวงเล็บก่อนก็คือ สี่ร้อย บวก หนึ่งพันหนึ่งร้อย ก็เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ แล้วก็คูณกับ สอง ก็จะได้ว่าในหนึ่งรอบที่ดินของเลขาคิมนะคะ จะมีความยาวทั้งหมด สามพัน เมตรนะคะ แต่ว่าเนื่องมาจากว่าเลขาคิมต้องการล้อมรั้วลวดหนามรอบที่ดินของตัวเองทั้งหมด สอง ชั้นนะคะ ดังนั้นจะต้องใช้ลวดหนามยาวทั้งหมดก็คือ หนึ่งรอบ สามพัน ดังนั้น สองรอบก็คือคูณสองไป ก็จะได้ว่าต้องใช้รั้วลวดหนามทั้งหมด หกพัน เมตรค่ะ แล้วจากที่เราทราบนะคะว่าในหนึ่งม้วนของลวดหนามนะคะ ยาว สามสิบสอง เมตร ดังนั้นเลขาคิมจะต้องลงทุนซื้อลวดหนามอย่างน้อยก็คือนำความยาวที่ต้องการทั้งหมดนะคะ หารด้วยความยาวของลวดหนามต่อหนึ่งม้วนนะคะ ก็จะได้เท่ากับนำ หกพัน มาหาร สามสิบสอง นะคะ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดจุดห้า นะคะ แต่ว่าเราไม่สามารถซื้อครึ่งม้วนได้นะคะ เราต้องซื้อเต็มม้วน ดังนั้นเลขาคิมต้องซื้อทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ม้วนนะคะ แล้วก็จากที่เราทราบว่าราคาหนึ่งม้วนนั้นราคาเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ดังนั้นเลขาคิมจะต้องเตรียมเงินสำหรับซื้อลวดหนามทั้งหมดก็คือนำ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ม้วนที่ได้จากก่อนหน้านี้นะคะ มาคูณกับ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ก็คือราคาต่อม้วน ก็จะได้ว่าเลขาคิมต้องเตรียมเงินทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบแปด คูณ หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ นั่นก็คือเลขาคิมต้องเตรียมเงินทั้งหมด สามหมื่นแปดสิบ บาทนะคะ ในการซื้อลวดหนามทั้งหมด แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นอีกคำถามหนึ่งนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าเลขาคิมล้อมรั้วลวดหนามแล้ว เลขาคิมจะมีพื้นที่สำหรับปลูกหญ้าให้วัวได้ทั้งหมดกี่ไร่ค่ะ โดยที่ หนึ่ง ตารางเมตรจะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หกสองห้า ไร่นะคะ ดังนั้นพื้นที่สำหรับปลูกหญ้าก็คือนำความกว้างคูณความยาวนะคะ ก็จะได้พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามานะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เรารู้อยู่แล้วว่าความกว้างของที่ดินนี้เท่ากับ สี่ร้อย เมตรนะคะ แล้วก็ยาว หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตร ดังนั้นก็จะได้ว่าพื้นที่ที่เลขาคิมได้รับทั้งหมดก็คือ สี่แสนสี่หมื่น ตารางเมตรนะคะ ดังนั้น จากที่เราทราบว่า หนึ่ง ตารางเมตรจะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หกสองห้า ไร่นะคะ เราก็จะทำการแปลงหน่วยนะคะ จากที่ดินพื้นที่ที่เราได้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ให้เป็นไร่ ดังนั้นก็จะกลายเป็น สี่แสนสี่หมื่น คูณกับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หกสองห้า นะคะ แล้วก็ทำการกดเครื่องคิดเลขตามเลยนะคะ สามารถกดเครื่องคิดเลขตามดูได้นะคะ ว่าเราได้เลขตรงกันหรือเปล่า นั่นก็คือเมื่อคูณเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้เท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบห้า หน่วยในที่นี้ก็จะกลายเป็น สองร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่นะคะ ตอนนี้ก็จบไปแล้วสำหรับแบบฝึกหัดในตอนที่สองนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เข้าใจตรงไหนสามารถย้อนกลับไปดูย้อนกลับไปรับชมได้ทั้งส่วนเนื้อหาแล้วก็ส่วนแบบฝึกหัดนะคะ อย่าลืมว่าคณิตศาสตร์ต้องใช้เวลาในการฝึกฝน ต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจนะคะ เราถึงจะเข้าใจแล้วก็นำไปใช้ได้ในอนาคตนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ